เขาเอาคลิปเสียงอัน ข่อยไปลงแม่ย้ายอันที่อันข่อยอันลอกอันว่าน ฝนตกลิ้นห้ำย่อยตกห้ำย้อยดอกบักม่วงดอกจำปามันกำลังสิอันนี้ก่อนยายทองก่อนลำยายทองก่อนแล้วอันมากรอกยังมือเสาที่พี่น้องหายเร็วๆครับ
จ้าจ้าสาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
คุณยายเป็นมะเร็งนะครับ
จ้า
มะเร็งรุ่นนี้มะเร็งกินไม่ได้นะครับผมกินมะเร็งนะครับ
ลูกดูแลดีทั้งหมอทั้งเบิดจันกันเลยมือนี้ล่ำกับหลานหลานกับว่าอยากมาพี่น้อง
คิ้วสวยจังคุณยาย
จ้า
อาล่องจะก่อนในเปียงฝนตกลิ้นทำย่อ้ย
กินได้ โอ ยฝนตกลิ้นน้ำย่อยฉันก็ลืมแล้วล่ะ มือนี้ก็ล่ำกับหลานอยู่กันดอกไม้ยกขึ้นเพียงตาผู้ผาเอ้ยกันสมมายายยกขึ้นเพียงคิวเด้อลาเด้อ
ให้มาเบิ่งยายเด้อผู้ผาเอ้ย
ไปกับหลานหลานมาไม่อยากกลับเลยยายวันนี้ไม่กลับจะอยู่นี่ผู้ผาเดี๋ยวพายายไปหาหมอก่อนลูกไม่ไปจะอยู่นี่ วันนี้
ตีเลย ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
นี่ละละไปโรงเรียน หลานน่ะนะดูแลก็ดีพี่น้องเอ้ยจะแม่นหนักจังไว้หูไว้ตานี่
เขาบอกว่าคุณยายหายแล้ว
เนาะ จ้า
ก็หายตัวแข็งแรงลุกขึ้นทวนทานทวนทานแลนทวนทานทวนทานติ
จ้า เรียนได้ไปได้อยู่ค่ะ ไป
สวัสดีค่ะพี่ทองกรพนาโอ้พี่ทองกรเสียแล้วก็ที่เถ่าเขาได้นี่ เอิ้นแม่ข่อยพี่น้อง ยายทองกรหน้าตาสดใสหายไวๆนะครับ
โอ้ย จ้าขอบคุณค่ะสาธุสาธุ
ไม่ได้กินกล่อมหรอกพี่น้อง
ไม่ได้กินดอกมิตรตินอนใส่เงินน้ำลูก หมอลูกใจไปจนว่าพุ่นนะค่ะ
อย่าว่าร้อนใส่ ผมมีเงินไหนใส่แล้วปวดหัว
ลูกว่า ให้ใส่เงินได้ยาย
หวัดดีค่ะยายแบมแบมบอกว่าหวัดดีค่ะคุณแม่สาวแบมแบมสาวแบมหนาหยือ
จ้า จ้า เออแบมแบม
แบมแบมหนา
คิดถึงเด้อล่ะหักเด้อ
เล่า ก็สิแบบเป็นหลุมเป็นอย่างจังน้อยบ่งามหรอกพี่แบมแบมตัวจริงเห็นแล้วว่า ตัวจริงเห็นแล้วนะพี่แบมแบมนะตัวจริงเราบ่ได้งามเด้ที่ดี
เออ พี่แบมแบมแม่ก็เห็นกันตัวเรามากินข้าวน้ำเฮานี่ตัวเราคือบ่งามอยู่ลูกหาเว้าหลาย
เจ้าตาบ่ดีเบาหวานขึ้นตา
โอ้ย บ่
ไปว่ายี่แบมแบมงามพนสูว้า
แบมแบมสวยได้ลูก
อุ้ยอยากดูโทษซับทิม
เด่น
ซับทิมศูนย์ แบมแบมงามพนะ
สวยได้แบมแบมแม่เบิ่งซุมือ แม่อยู่นั่นไม่ปวดโต
แมนร่อนเราเวลาเราไล่เราสิไล่ในรถดอกมาขับรถไปเสื้อกันไล่เห็นหน้าขาวๆบ่นี่ขาวยันตาดำ
แม่น แบมแบมสวยมาลูกมา นี่หลานที่รัก
มาเลยมาป๊าป๊าเร็ว
มาเลยลูก
มานอนกับป๊าป๊าเลยพี่น้องแบบบู๊
เร็วเร็ว เร็วเร็วลูกรักเร็ว
มา อยากไปนอนน้ำป๊าป๊าพี่น้องป๊าป๊าหมอไปไหนบอกสิ
เร็ว เร็ว ป้าป้าหมอยังไม่มา
ป๊าป๊าหมอไปไหน
แต่ละครับ
เร็วลูกเร็ว
ไปทำไมป๊าป๊าไปทำไม
เร็ว
ป๊าป๊าหมอไปทำไมเร็วๆ
ไป
เร็วลูกเร็ว
บอสบอสไปกินออมกบข่อยบ่กินกบ ถามที่ต้องก่อนผมข่อยผมไม่กินกบบ่กินหวกได้กิน
จักเทียดอกแม่งกินอยู่
บ่กินกบบ่กินปลาไหล
เด็ก
บ่กินกบแมงอีดแมงละง่ำกิน
กินอยู่จ้า
หูจักว่าแมงละง่ำพี่น้อง
แมงละง่ำแมงอีกกิน
พูดเล่นนะคะพี่แบมแบมพี่แบมคนสวยนะคันใดว่าให้คนน้องเจี๊ยบยายแบมแบมมันต้องเจอคนอย่างพี่นี่ล่ะ
อยู่
ไปชมเราเห็นหยัง
เราสวยเด้อแบมแบมเดิน
อุ้ยว่ายายแบมแบมงามถอนมือ
งาม โอ้ยงามอยู่ดีบักลา
เอออยากทุบกล้องถิ่มเนี่ยเนาะ
ลา มือไปออกอันรายการแม่เขาขึ้นย่องกันแต่บักลาคือผู้งามเต็ม
ตัวจริงฉันดูดีอยู่แล้วยาย
ลูกใจคือผู้งามกันแต่
นี่ ตัวอย่างที่ดีนี่พิมพ์ พี่พิมพ์นี่พิมพ์ละพัฒน์นี่ตัวอย่างที่ดีขอบคุณสำหรับดาว50ดวงครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะ
คุณ
นี่คนสีมีบุญวาสนาไปหนานี่คนสีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนี่คือพิมพ์นี่
รวยลำรวยเด้อ
คือพี่พิมพ์นี่แล้วให้ดาวนี่คนแบบนี้นี่
แม่
เหมาะแก่การอยู่ในสังคมพี่น้อง
คุณ อันพุ่นน่ะบ่แง่
เป็นสิ่งที่สังคมต้องการ
รอกักลูกใจยายต้องก่อน
โยพี่อายคนอยู่จ้ะ
บ่
สิไปรอมันรออย่างนี้เบาหวานขึ้นเศร้าเด้อผู้ผามานี่แล้ว ผู้ผาเห็นป๊าป๊าออกทีวีไหม
ไม่ได้ตายหรอวะ
เห็น ป๊าป๊าออกรายการอะไร ตั๋ว
เร็ว
รายการแฉ
เร็วลูกเร็ว นั่นแหละการแขนหล่อมาก
เจ้าถือโกงอีหยังพี่โน้ตฟังในไรเอ้ยบอกพี่ยังดอกอย่าไปหาแบบไม่อดีต พี่น้อง ข่อยเป็นคนใจดี แมงละง่ำคือหนาบอดนนนั่นแหละค่ะหนาฉันคือแมงละง่ำหนาเธอคือตัวอีอีดแมงอีอีด บ่ใช่หนาเธอคือมานำผี ศูนย์
โอ้ยผู้ใดกัดตัว
ยายสดใสขึ้นแมนพี่น้อง
จ้า
ว่าแม่สีอันกินกล่อมแล้ว
โอ้ยลูกภาษาดีเนาะ
นี่อีกแล้วอีกนี่ นี่พี่ จุมอะไรนี่ชุมมาลีนี่จุมมาลีนี่ดาวแล้วขอบคุณครับนี่ขอให้พี่ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดได้ขอได้สิ่งนั้นนะครับสมปรารถนานอนหลับได้เงินตื่นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่เด้อพุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย
แกลูกไปบอกยุลา
เจอคาถาข่อย
พุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวยพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเด้อเปิดประตูเงินประตูทองเด้อล่ะอย่าติดอย่าขัดอย่ากองอย่าฆ่าไหลมาเทมา
เสียเปิดยัง เปิดคือยังเปิดอันฟ้าไฮโลแท้ นี่ตัวอย่างที่ดีนะครับ
เอ้ ย ให้พวกเจ้าร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ผู้หาจะนอนกับป้าจริงเหรอลูก โอ้ยอย่านอนถอนสงสารป้าหน่อยเผื่อป้า
เรื่องกับยายเร็ว
นอนกับยายกรไหมล่ะ
เรื่องกับยายก่อนเลยที่รัก โอ้เก่งมากเลยผู้ผานี่
สูงครับพี่ใหญ่เลยพี่น้อง
สูงแล้ว สูงจากความนะพี่น้องเอ้ย
แมงอีอีดแสบเด้อแมนแมงอีกแสบเด้ออีหลีแมงละง่ำกับแสบแมงละง่ำอ่ะเอามา
แม่ละงามแม่อีก
แมงละง่ำทอดต่อมาแกงใส่บักฟักบักแฟงบ่สั่งกับไปขั่วไปทอดแสบ แมงบักง่ำไป
ทอด
อ๋อกับแสบ
แม่นอยู่ล่ะแสบอยู่บ้านเฮาอยู่ทางผุนมีอยู่ยังอยู่ไปมือนั่น
ได้ดาวชมก่อน
ก็จะซื้อ
บ่แม่นดอกพี่น้องบ่ได้เห็นแก่ดาวก็ยังดอกก็บ่ตามหน้างานนั่นล่ะพี่น้องก็หาว่าคือยังบอลโนดหนาเงินนี่เนาะบ่ได้หนาเงินดอกบ่โนดก็เว้า เป็นไก่ร้ายให้พี่น้องได้เฮ็ดตามซื่อๆ ผู้ใหญ่บ้านเห็นคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกบอกว่าคนไทยต้องให้อภัยกันเด้อพะนะแต่น้ำเสียงแกเหมือนพูดประชดประชันยังไงก็ไม่รู้เวลาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกให้ทำความดีให้อภัยกันคนไทยอย่าหยุมกันให้รักกัน ค่อยเราฟังเราค่อยเป็นแปลกๆพี่น้องค่อยรู้สึกว่า สิ่งที่เราบอกนี่มันเราต้องการให้เป็นจังซั่นอีหลีบอกคือจังใด แกงน้องกับของอะไรพี่น้องครับลูก เอามาโชว์หน่อยเขารดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับเอามาโชว์ FC หน่อยเร็ว
เดี๋ยวลูกเร็ว
น้องผมมาหยังผมก็ว่าดีเมื่อนั่นล่ะ คุณวิทยาขอบคุณครับพี่วิทยา แฉบ่ได้ปากเลยบอลน้องไส้บอกแทน แล้วปากเปลี่ยนมีแบบฟินเลี่ยนพี่น้อง
เก่งมาก
เนี่ยมาโชว์หน่อยอันนี้ผู้ผาทำเองนะครับสวยไหมถามสิ
พูดปากที่เก่งแต่ลูก
สวยไหม
สวยไหมครับ
เก่งไหมครับพูดเพราะๆลูก
อีกกี่วันตาย จะมา5 ล้านอะไรเลี้ยงปลาปลาก็ตายเลี้ยงไก่ไก่ก็ตายเลี้ยงอะไรตายหมดภูผาน่ะปลาไม่เห็นรอดสักอย่างเลย
ป๊าป๊าคนบุญนะ
เวลานั่นอีกแล้วอีกนั่นพี่ศรีสุดานี่ขอบคุณครับสำหรับดาวร้อยดวงนี่พี่น้องคนแบบนี้แหละเป็นที่ต้องการของสังคมขอให้พี่สุดามีแต่ความสุขความเจริญมีครอบครัวกันเป็นครอบครัวที่มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความรักธรรมะค้าขายขอให้ปังให้ปังเด้อพี่เอ้ย พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวย เจอคาถานี่ก็ไปนงรวยเหรอวะ นั่นแหละพี่น้องเพื่อนบ้านฟินแลนด์เวลาเราบอกว่า
ไม่เห็นแน่หนูละ
อันในมืออื่นกับตายนี้จากกันแล้วให้ฮักกันแพงกันให้อภัยกันนี่ข่อยคิดยากโลดว่าสิ่งที่เราบอกเราต้องการจังซี่อีหลีติ แล้วบอกแล้วหนาแล้วก็เป็นยิ้มยิ้มแหมพี่น้อง บอกให้น้องของอีแล้วเบาโลดว่าเพิ่นบ่ได้อยู่หรอกทุกวันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่โทรหาบอสรถแล้วนะมีพัดมีเลขาไหมนี่บ่โทรหาอ้ายเลยเด้อ ตะกี้นี่เด้อน้ำเอาน้ำเอาเด้อหน่อยใจอยู่เด้อ เอ้ย หยอกน้องเลยพี่น้องข่อยมักหยอกแล้วข่อยก็แซวพวกเจ้าแห่งดามาข่อยแห่งมู่เจ้ามักดามาแล้วข่อยก็สิขยี้เรื่องนั้นข่อยเป็นเรื่องตลกเพราะว่าข่อยน่ะบอกกับเราทุกอย่างข่อยบอกกับเราทุกเรื่อง
คือนอดเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ
มิจฉาครับเด้อพี่เป็นแม่บอกว่าค่อยเป็นมิจฉาชีพ เล่าเดมีดให้คุยกันดีๆค่ะบอส ครับ ป๋าเป็นมิจฉาชีพอะไรผู้ผายมาพูดไปทั่วไปทีบนะป๋าไลฟ์อยู่ออกสื่อไม่ได้นะ ป๋าแจ้งว่าจับหนูจริงนะลูก
เออนั่นนั่น
คิ้วคุณหมอสวยแท้พนา
มาเร็ว
คุณยายสดใสจางพี่น้องข่อยก็ว่าหยอกแกล้งน้องข่อยเป็นหมื่นแหละยมหาสลายถ้าบอสโนตพูดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าบอกว่าซีเรียสนี่จังซีเรียสแต่ไหนอันเบาเหรียญคือว่าหัวนี่คือเบาเหรียญเบาหัว พระเอกจุ้ยอีสานนครศิลป์ถูกเขาโพสต์ด่าเงิน100 200 1กะเหตุคือจะเป็นเจ้าชีวิตน้องกูไปกูแถมเมื่อเป็นพันกูคือบ่เอิญเห็นว่านี่พี่อะไรนี่กิฟซี่นี่
ด้วย เออ
พี่กิฟขอบคุณครับนี่ดาว99ดวงพี่เอ้ยขอให้พี่ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น
ได้อยู่นี่ละ
เด้อให้ถือเลข3ตัวตรงบ่พ่อได้ก็ให้ได้นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนให้คนมาบอกเลขให้เจ้าที่เจ้าทางที่พี่อาศัยอยู่มาบอกหวยรวยเบอร์พี่เด้อสาธุ
สาธุเด้อล่ะเด้อ
ซอยกันย้ายเฮาทำมาหากินช่วงนี้ใส่เงินหลายอย่าปาก
ยายติดให้กัดยายของให้ค่าเด้อล่ะเด้อสาธุ ปรารถนาสิ่งใดก็สำเร
พี่น้องเขาจะบอกให้เด้อ็
จทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ
พระเอกจุ้ยอีสานนครศรีพี่น้องนี่ที่ชัยไปเบิ่งเล่าแน่ข่อยเลียดโตนเลียดโตนถือเขาโพด
เออ
บักจุ้ยบักเสียงไหลพนักสมนาเขาด่ามึงเอ้ยกูให้เงินมึง100 200เอิ้นมึงมาชนแก้วลงอันหานแล้วมึงหนีเขาไปหลังเวทีปั๊บเงิน100 200มึงก็จะมีค่าหลายกว่าเงิน1,000 2,000กูแท้
จุ้ยเอ้ยนอนเด้อจุ้ย
ให้เขา 100 ให้เขา 100 200นึงก็สิบังคับด่าเขาคือหมูคือหมาเป็นบ้าเนาะคนเฮานี่ นี่เห็นบ่นี่พี่นิชาพัฒน์ขอบคุณครับขอให้พี่นิชาพัฒน์ร่ำรวยแข็งแรงพบเจอแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่เด้อ
อย่าก่อนขึ้นนอนเด้อ
จึก นั่นแหละพี่น้อง ขันข่อยบอกเรื่องพยาบาลฟินแลนด์นั่นน่ะขันข่อยบอกแบบนี้คือข่อยบอกอย่าบอกว่าหัวน้องข่อยมักขยี้ยังผู้ใดคิดอยู่ยังดราม่าอยู่นี่ข่อยหูดีข่อยก็เลยเป็นคนบอกที่มันตลกผมเป็นคนบอกให้มันตลกให้มันเฮฮาพี่น้องแต่ที่จริงแล้วน่ะบ่ได้มีหยังดอกบ่บุญนี่ <laughs> หยอก
เอากลาเร็วมาหอมเร็วเร็วเร็วถึงละเร็วเร็ว หอมแค่นี้
บอสกะนางบางย่ายก่อนมิดคักบ่นางมิดจังได๋เรายางบ่ได้
นี่ยังได้อยู่ นี่หลานหัก ลูกหักหลานหักหมอหักหักเบิดพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ เนี่ยกำลังใจ
หมอกรวินแกไปบ้านยายละมุนครับแกไปบ้านยายละมุนแกทะเลาะกับบอสโนตแกเลยกลับบ้านครับ
เดี๋ยวป้าป้า
เจอีทเอามาแม่พันดวงเจ้าสิมาพิมพ์ซื้อได้ตีพันดวงพะนะเจ้าสิเขียนว่าดาว1,000
ป้าไป
ดวงบ่ได้เด้เอื้อย ศูนย์ เจ้าสิให้แบบนี้ครับน้องนุ่งบ่ได้เด้อเจ้าสิบอกว่าเอาไปเลยพันดวงบ่ได้เด้อ เออบ่ดีๆก็เป็นเอา เอื้อยข่อยก็เป็นคนเด้เจ้าก็บอกคือจังข่อยเว้าดีโอ้ยบ่ดีก็เป็นแล้วนะ ข่อยก็เป็นข่อยก็ฮู้เจ้าความอยู่ข่อยก็เว้าหยอกเว้าหัวข่อยบ่ให้หมู่เจ้าเครียดบางทีหมู่เจ้าน่ะเสพโซเชียลแล้วข่อยย่านหมู่เจ้าน่ะเป็นไบโพล่าเป็นประสาทข่อยก็ต้องหาแนวมา entertain หมู่เจ้าเข้าใจอยู่บ่ สวัสดีคุณยายทองกรหน้าตาสดใสสวัสดีค่ะพรุ่งนี้ไป
จ้าสวัสดีค่ะ
ให้คีโมหรือไปตรวจเลือดหรือไปยังไงมัมมี่
พรุ่งนี้ไปเจาะเลือดค่ะมื้ออื่นจะไปฉีดยาค่ะมื้อวันที่ 22 บ่ได้เข้ายาจ้าฉีดยา
แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงเด้ อันนี้พี่น้องอันนี้เรื่องจริงว่าหมอน่ะผมไปตรวจสุขภาพ ผมไปตรวจสุขภาพหมอบอกว่า ระบบในร่างกายของบอสนี่มันแบบปั่นป่วนเขาเลยถามหมอเลยถามว่า บอสห่างเซ็กนานไหมก็เลยว่าประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วครับไม่มีเพศสัมพันธ์เขาเลยว่านั่นแหละคือทำให้บอสห่างทำให้บอสแบบ ระบบบดีก็เลยมาคิดใส่น้องเจ้าของมีพยาบาลฟินแลนด์บ่เจ็บบ่ป่วยเสียเทีย เพราะแม่นเพิ่นอักมีอยู่บ่สนุก นอนดึกกินเหล้า เฮ็ดงานบ่เจ็บไข้ได้ป่วย บ่เป็นหยังเลย
บ่กิน
แสดงว่าเราต้องได้อยู่เรื่อยๆเด้นี่ กูว่าแล้วสนุกกูว่าแล้วกูว่าแล้วซุมื้อนี้บ่ได้น้ำอายซุมื้อตะกี้น้ำอายลังงังลังงังลังงังซุมื้อนี้ บ่ได้น้ำข่อยจักเม็ดจักปาก
นี่แม่ที่เฮ็ดให้ค่ะ
นะ ผม
ยายเฮ็ด
ยายทองกรหายไวๆนะคะครับผมขอบคุณครับน้องภูผาหน้าเหมือนยายทองกรมากคนนะภูผาเป็นคนว่าภูผาหน้าเหมือนยายทองกรมาก
ค่ะ เร็วลูกรัก เอ้ยลูกรัก
การเชื่อมต่อช้าพะนะ ผมไม่ร่วงเลยคุณยายเก่งครับ
จ้า
ผมไม่ร่วงเลยทุกคน
อ่า
แม่น้ำสวัสดีครับหมอกวินกับบอสโนทะเลาะกันวันนี้ก็เลยแยกห้องนอนหมอกวินก็เลยไปนอนกับยายละมุนบอสก็เลย มานอนกับลูกนะครับเพราะว่า บอสโนตเอาคำที่คุณหมอโรงพยาบาลบอกไปบอกหมอกวินหมอกวินแก ไม่อยากนอนใกล้นะครับแกกลัวได้ส่งการบ้านครูนะครับแกก็เลยต้องกลับไปนอนกับยายละมุนครับผม ตรงๆนี่แหละเป็นคนมาบอกตรงๆเราก็เลยหาเรื่องไปพี่น้อง สนมทั้งหาทั้งหกทั้งเจ็ดกับหูน้ำละ บ่ได้นอนน้ำเขา ยี่สิอยู่อยากหูน้ำเพิ่นเลยถอน
เอา
มันก็สิต้องมีแหละกันอัศบือกันน่ะนะ แกงน้องเจ้าของแกงหมดละขันคนอื่นข่อยบ่กล้าแกงพี่น้องขันน้องของสิกล้าแกงอยู่ ขันคนอื่นข่อยบ่กล้าบ่หยอกเด้ขันบ่ฮู้จักใจข้อกันน่ะ อันนี้น้องของน้องว่าไปโลดละ บ่กล้าเครียดดอก
ขากันมาอีกแก้ใจ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผู้ผา
ครับเร็วลูกเร็วลูกเร็ว
มาทักทาย FC หน่อยเร็วๆตั้ง 1,000 คนเนี่ย
ไปลูกไป
มีเนี่ยพี่เขาให้ดาวตั้ง361ดวงขอบคุณ FC หน่อย
ขอบคุณคร
ขอบคุณแบบใหม่พัชัรีเป็นไหม
บ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีเป็นไหม
ป๊าป๊าได้กัน
ขอบคุณเป็นไหม
เขาโอนตังกี่บาท
<laughs> ว้ายบอกให้ขอบคุณแบบใหม่พัชรี โอเคทุกคนเดี๋ยวบอสจะไปไลฟ์ห้องบอสแล้วนะบอสจะนอนคนเดียว ยายบ๊ายบายขอบคุณครับ
ครับสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่ลงไลฟ์นะครับผมจะขึ้นไปนอนแล้วนะครับ
มานอนกับยายเลย
เดี๋ยวสิไปเบาพื้นพยาบาลฟินแลนด์ทั้งบ้านดอกเบาแห้งบ่ได้
มาแล้ว
ผู้พายพี่น้องกับป้าหรอ นี่แหละพี่น้องทุกคนข่อยก็อยู่บ้านอยู่กับลูกกับเต่าเนี่ยคุณ อยู่บ้านเอาลูกเอาเต่าไปใส่บ่ได้ดอก พอเป็นคนติดลูกติดครอบครัวติดแฟน นั่นล่ะ อันสรุปว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นได้ไปบ่นี่ฮ่องกงฮ่องเกงเนี่ย โทรหาคือบ่รับบ่หยัง ผู้ผาแบบป้าดูหนัง บอกคือบ่แมน บ่แม่คนเอียงเนาะบัดนี้
Starting team with the captain, do some tackling. The rest of you, four rows, all
ผู้ผาเปิดเรื่องใหม่ก็ได้
Are we good? Yeah. Get to it, guys. All together. You know how I like it. Come on.
สวัสดีครับถึงห้องแล้วนี่ กำแพงเมืองจีนตำนานกำแพงเมืองจีนอีกแล้วนะทุกคนโซเดมาคอมไว้เด้อเดี๋ยวห้องมอีลีพี่น้องข่อยบ่ได้โซเดมาคอม ข่อยบอกซื่อซะ ข่อยบ่ได้โซเดมาคอมพี่น้องข่อยแบบโดนคักโดนแน่นานมากจนจำไม่ได้แล้ว จนว่าข่อยลืมทาเราล่ะ ลืมจังหวะ เด้าเราล่ะพี่น้อง บอสบิ๊กไปดูคายอ้อที่โรงหนังจ้า ไม่ได้ไปอ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมครับไม่ได้ไปอ๋อเพิ่นไปเบิ้งค่ายอ้ออุ้ยโชคดีของข่อยที่มาไหลบ่ชน
เอาไปดูไข่อ้อแล้วยัง
ยังไปไม่มีเวลาไปเลยลูก เดี๋ยวป้าจะไปเหมารอบให้บอสโจอยู่ครับ ข่อยว่าแมนคนขี่หายได้พี่น้องข่อยกับพ่อเบิงอยู่ ช่วงนี้เพื่อนหน้าตาสดใสด้วยบอสบิ๊กอุ๊ย แม่น้ำอุ๊ย นี่แม่น้ำทำไมชอบพิมพ์แบบนี้นี่ สิมาทิ้งจังไดพี่น้องน้องข่อยเนาะ ต่อให้บ่ได้เหยียบหัวกันออกมาข่อยก็หักนั่งขึ้นน้องขึ้นนุงข่อยนี่แหม่ ปาดโอเคครับทุกคน